You're staying here C O J Podcast. This is a station of knowledge sharing.
ซี โอ เจ Podcast ขอนำเสนอรายการ กฎหมายใกล้ตัวรอบรั้วศาลเยาวชน
สวัสดีค่ะ กฎหมายใกล้ตัวรอบรั้วศาลเยาวชนวันนี้ ขอนำเสนอเรื่องการเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายนะคะ
You're staying here C O J Podcast. This is a station of knowledge sharing.
ซี โอ เจ Podcast ขอนำเสนอรายการ กฎหมายใกล้ตัวรอบรั้วศาลเยาวชน
ทำไมถึงต้องเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย ก็อย่างที่เคยเรียนให้ทราบมาตลอดว่า หากความสัมพันธ์มีสถานะที่ชอบด้วยกฎหมาย ก็ย่อมจะได้รับการรับรองคุ้มครองสิทธิของตนและอีกฝ่ายหนึ่งตามกฎหมาย แต่ถ้าหากว่าไม่มีสถานะที่ชอบด้วยกฎหมาย หากมีข้อขัดแย้ง ข้อโต้แย้ง หรือข้อพิพาทใด ก็อาจไม่ได้รับการรับรองคุ้มครองสิทธิตามกฎหมายได้นะคะ แล้วการเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายเป็นยังไง หากชายหญิงจดทะเบียนสมรสกัน บุตรที่เกิดมาในระหว่างสมรสก็เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ แต่หากไม่ใช่การสมรสตามกฎหมายล่ะคะ โดยปกติแล้ว ชายหญิงที่มีเพศสัมพันธ์กัน ไม่ว่าจะได้สมรสกันหรือไม่ จะได้อยู่กินกันหรือไม่ หากหญิงนั้นตั้งครรภ์และคลอดบุตรออกมา ถึงยังไงเด็กที่เกิดมาก็เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของหญิงนั้นเสมอ ดังที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก ว่า เด็กเกิดจากหญิงที่ไม่มีการสมรสกับชาย ให้ถือว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของหญิงนั้น เว้นแต่จะมีกฎหมายบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่น ส่วนกรณีของบิดากับบุตรนั้น การจะเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย มีกฎหมายกำหนดไว้ในมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ว่า เด็กเกิดจากบิดามารดาที่ไม่ได้สมรสกัน จะเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย ต่อเมื่อบิดามารดาสมรสกันในภายหลัง หรือบิดาได้จดทะเบียนว่าเป็นบุตร หรือศาลพิพากษาว่าเป็นบุตร ดังนั้นหากคุณผู้ชายซึ่งเป็นคุณพ่อของบุตรที่เกิดมา หรือคุณผู้หญิงซึ่งเป็นมารดานั้นจะบอกว่า ดี เอ็น เอ อยู่ที่หน้า ทำไมจะไม่ใช่บิดากับบุตร ก็ต้องตอบเลยว่า ถึง ดี เอ็น เอ จะอยู่ที่หน้า แต่ว่าคุณก็เป็นได้แค่บิดาทางพฤตินัย ไม่ใช่บิดาทางนิตินัย หรือบิดาหรือบุตรกันตามกฎหมายนะคะ แล้วการเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายมีความสำคัญยังไง ก็จะก่อให้เกิดสิทธิและหน้าที่ของบิดามารดาและบุตรต่อกัน เช่น บุตรมีสิทธิ์ใช้ชื่อสกุลของบิดา บุตรจำต้องอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดา และบิดามารดาจำต้องอุปการะเลี้ยงดูและให้การศึกษาตามสมควรแก่บุตรในระหว่างที่เป็นผู้เยาว์ บิดามารดาจำต้องอุปการะเลี้ยงดูบุตรซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้ว แต่เฉพาะผู้ทุพพลภาพและหาเลี้ยงตนเองไม่ได้ อันนี้บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม และ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อย่างที่เรียนให้ทราบว่าบิดามารดาและบุตรต่างมีทั้งสิทธิและหน้าที่ต่อกัน หากกรณีที่ชายหญิงที่อยู่กินกันเป็นสามีภริยาและมีบุตรกันแล้ว แต่ยังไม่เป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย เพราะชายหญิงนั้นไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมาย อาจเพราะไม่สะดวกที่จะจดทะเบียนสมรสกันไม่ว่าด้วยเหตุใดก็ตาม เป็นเหตุให้ไม่เป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของบิดานั้น กรณีที่หน่วยงานของบิดามีสวัสดิการบางอย่างให้แก่บุตร ไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาลหรือสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษา การไม่เป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย ก็อาจทำให้เสียสิทธิ์เสียโอกาสในการรับสวัสดิการต่างๆได้ค่ะ และในทางกลับกัน ก็ยังมีกรณีที่บุตรเติบโตทำงานแล้ว ก็อาจมีสวัสดิการจากหน่วยงานที่บุตรนั้นทำงานอยู่ ไม่ว่าจะเป็นด้านการรักษาพยาบาลหรือสิทธิอื่นๆก็ตาม รวมถึงกรณีที่บุตรนั้นทำงานและมีประกันสังคม กรณีที่บุตรเป็นผู้ประกันตนของสำนักงานประกันสังคมถึงแก่ความตาย ทายาทที่ชอบด้วยกฎหมายมีสิทธิ์ได้รับเงินอันเกิดจากการตายของผู้ประกันตน แต่หากไม่มีสถานะเป็นบิดาและบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายต่อกัน ก็จะไม่ได้รับสิทธินี้นะคะ ในส่วนของบุตรที่ยังเป็นผู้เยาว์นั้น หากยังไม่บรรลุนิติภาวะ ก็ต้องอยู่ภายใต้อำนาจปกครองของบิดามารดา ซึ่งบิดามารดาในฐานะผู้ใช้อำนาจปกครอง มีสิทธิ์กำหนดที่อยู่ของบุตร รวมถึงเรียกบุตรคืนจากบุคคลอื่น ซึ่งกักบุตรไว้โดยมิชอบด้วยกฎหมาย ดังนั้นการเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายจึงมีความสำคัญไม่น้อย อย่างที่เรียนให้ทราบในเบื้องต้นแล้วว่า การเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของบิดา นอกจากเป็นบุตรที่เกิดขณะบิดามารดาจดทะเบียนสมรสกันแล้ว ยังอาจมีได้อีก สาม วิธี คือ บิดามารดาจดทะเบียนสมรสกันภายหลัง ไม่ว่าเวลาใดก็ตาม แต่หากบิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ก็ยังมีทางที่จะเป็นบุตรชอบกฎหมายได้อีก เช่น การจดทะเบียนรับรองบุตร หรือศาลพิพากษาว่าเป็นบุตร กรณีของการจดทะเบียนรับรองบุตรนั้น หากเป็นกรณีที่อยู่กินกันฉันสามีภริยา เป็นบิดามารดากับบุตรกันตามปกติ หรือแม้แต่สามีภริยาไม่ได้อยู่กินกัน เลิกร้างกันไปแล้ว แต่มารดาเด็กไม่คัดค้าน ให้ความยินยอม และเด็กนั้นพ้นวัยไร้เดียงสา เด็กมีอายุเพียงพอที่จะให้ความยินยอมด้วยตนเองได้ บิดามารดากับบุตรสามารถพากันไปขอจดทะเบียนรับรองบุตร ณ ที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตทุกแห่งได้นะคะ กรณีเช่นนี้ก็ไม่มีข้อขัดข้องใด สามารถเป็นบิดาและเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายต่อกันได้ค่ะ แต่หากเป็นกรณีที่เด็กและมารดาเด็ก หรือมารดาเด็กคัดค้าน หรือไม่ให้ความยินยอม รวมถึงกรณีที่มารดาเด็กไม่คัดค้าน แต่เด็กยังไร้เดียงสา ไม่อาจให้ความยินยอมได้ เช่น เป็นเด็กทารก หรือยังอยู่ในวัยที่ไม่รู้ความ ยังไม่ได้เรียนหนังสือ ยังเขียนหนังสือไม่ได้ หรือมารดาเด็กติดต่อไม่ได้ หรือมารดาเด็กถึงแก่ความตาย หรือไม่อยู่ในฐานะที่อาจให้ความยินยอมได้ เช่น เจ็บป่วยจนไม่อาจให้ความยินยอมได้ หรือตกเป็นคนวิกลจริต คนไร้ความสามารถ ในกรณีต่างๆเหล่านี้ ถือเป็นข้อขัดข้องในการจดทะเบียนรับรองบุตรแล้ว บิดาจึงต้องยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอจดทะเบียนรับรองบุตรค่ะ การยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอจดทะเบียนรับรองบุตร แม้จะยังไม่ได้ขอจดทะเบียนผู้เยาว์เป็นบุตรมาก่อนที่จะมาร้องขอต่อศาลก็ตาม ศาลก็มีคำสั่งอนุญาตให้จดทะเบียนรับเด็กเป็นบุตรได้ค่ะ การจดทะเบียนรับรองบุตรที่มายื่นคำร้องต่อศาลนี้ก็ไม่ได้มีข้อยุ่งยากใดๆเลยค่ะ เพียงแต่คุณจะต้องนำหลักฐานความเป็นบิดามารดากับบุตรกัน เช่น สูติบัตรของบุตร ทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวประชาชนของทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็บุตรนะคะ ก็มาที่ศาลได้เลย แต่กรณีที่มารดาเด็กไม่สามารถหรือไม่สะดวกที่จะมาศาล ก็ยังสามารถทำเป็นหนังสือให้ความยินยอมได้ค่ะ เมื่อมีเอกสารตามที่กล่าวมานี้ครบถ้วน ก็สามารถที่จะมาศาลในส่วนงานบริการประชาชนของศาลเยาวชนและครอบครัว แจ้งความประสงค์ต่อเจ้าหน้าที่ ก็จะได้รับแบบพิมพ์ให้กรอกข้อความแล้วก็ยื่นเป็นคำร้องเพื่อมายื่นต่อศาลนะคะ เมื่อศาลตรวจคำร้องพร้อมเอกสารที่แสดงความเป็นบิดามารดากับบุตรกันแล้ว เช่น สูติบัตรของบุตรที่ระบุชื่อผู้ร้องเป็นบิดา หรือให้บุตรใช้นามสกุลของบิดา หรืออาจจะเป็นเอกสารเกี่ยวกับการศึกษาที่ระบุชื่อผู้ร้องเป็นบิดาหรือเป็นผู้ปกครองของบุตรนั้นนะคะ ศาลตรวจเอกสารเหล่านี้แล้ว ก็จะมีคำสั่งรับคำร้อง และโดยปกติศาลจะนัดไต่สวนคำร้องประมาณ สี่สิบห้า วันนับแต่วันยื่นคำร้อง เนื่องจากยังต้องมีขั้นตอนต่างๆนะคะ เช่น ต้องให้ผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ประมวลและรายงานผลเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของครอบครัว สวัสดิภาพ และความประสงค์หรือประโยชน์สูงสุดของผู้เยาว์ รวมถึงกรณีที่เนื้อหาของคำร้องนั้น หากศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ตามคำร้องขอนั้นแล้ว อาจจะมีผลกระทบต่อบุคคลอื่นที่มีส่วนได้เสีย ศาลก็จำเป็นที่จะต้องให้ส่งสำเนาให้แก่ผู้มีส่วนได้เสีย เพื่อให้ผู้มีส่วนได้เสียนั้นมีสิทธิ์ยื่นคำร้องคัดค้านโต้แย้งได้นะคะ กรณีที่ถึงวันนัดไต่สวนแล้วไม่มีผู้โต้แย้งคัดค้าน เมื่อศาลไต่สวนเห็นแล้วเห็นว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย ศาลก็จะออกคำสั่งให้ในวันนั้นเลยค่ะ เพียงแต่ผู้ร้องขอจะต้องมายื่นคำขอคัดคำสั่งอีกครั้งหนึ่ง พร้อมขอหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดเมื่อพ้นกำหนดหนึ่งเดือนนับแต่วันที่ศาลมีคำสั่งนะคะ จะต้องนำทั้งสำเนาคำสั่งและหนังสือรับรองคดีถึงที่สุด ทั้งสองอย่างนี้ไปขอจดทะเบียนต่อนายทะเบียนเพื่อให้บันทึกความเป็นบิดากับบุตรไว้ในทะเบียนค่ะ แต่หากมีผู้โต้แย้งคัดค้านศาลจะต้องดำเนินการไต่สวนอย่างคดีมีข้อพิพาทนะคะ ซึ่งเป็นอีกส่วนหนึ่งต่างหากค่ะสำหรับการประกาศนัดไต่สวนคำร้องที่กล่าวถึงนี้ โดยปกติแล้วปัจจุบันเราจะทำการประกาศทางวิธีประกาศอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เจ้าหน้าที่ดำเนินการให้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายแล้วนะคะ มีสิทธิและหน้าที่ต่อกันตามกฎหมาย รวมถึงกรณีผู้ประกันตนถึงแก่ความตาย เมื่อเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย ก็จะเป็นทายาทตามกฎหมาย สามารถขอรับเงินจากกรณีดังกล่าวได้ค่ะ ส่วนการจะเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายกรณีที่สามคือศาลพิพากษาว่าเป็นบุตรนั้น โดยปกติจะเกิดขึ้นเมื่อมีข้อพิพาทต่อกันในลักษณะโต้แย้งสิทธิ์ เช่น หญิงที่เป็นมารดานั้นมีการสมรสซ้อน เป็นการไม่แน่ชัดว่าเด็กที่เกิดขึ้นเป็นบุตรของคู่สมรสคนใด ก็เป็นเรื่องที่จะต้องใช้สิทธิทางศาลฟ้องคดีเพื่อให้รับหรือไม่รับเด็กเป็นบุตร ในชั้นนี้ขอพูดถึงเพียงคร่าวๆในส่วนของการพิพากษาว่าเป็นบุตรนะคะ สำหรับการเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายตามที่กล่าวมาทั้งสามวิธีนั้น มีผลย้อนหลังไปนับแต่วันที่เด็กเกิดเลยนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่นับแต่วันที่จดทะเบียนสมรสกัน หรือวันที่ศาลมีคำสั่งหรือคำพิพากษา ซึ่งหมายถึงว่าบิดามารดากับบุตรต่างมีสิทธิและหน้าที่ต่อกันตามกฎหมายดังที่ได้กล่าวมาแล้ว แต่การเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายทั้งสามวิธีที่กล่าวมานี้ จะอ้างเป็นเหตุให้เสื่อมสิทธิของบุคคลภายนอกผู้ทำการโดยสุจริต ในระหว่างเวลาตั้งแต่เด็กเกิดจนถึงเวลาที่บิดามารดาได้สมรสกัน หรือบิดาได้จดทะเบียนว่าเป็นบุตร หรือศาลพิพากษาถึงที่สุดว่าเป็นบุตรไม่ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ว่าถ้าเป็นบิดาและบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายแล้ว ก็ย่อมได้รับการรับรองคุ้มครองสิทธิต่างๆ ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ นอกจากนี้ยังเป็นทายาทโดยชอบด้วยกฎหมายของทั้งสองฝ่ายต่อกันอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถรับฟัง ซี โอ เจ Podcast ทางสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ซี โอ เจ Channel Apple Podcast SoundCloud Spotify และเว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป